พงอยู่บอก อยากรู้ว่าแดนไซสองคนจะมาไหม มา แดนไซผมมีหกคนนุ่นผมรับเรื่อยๆ ผมรับเรื่อยๆแดนไซผมหนัก ผมไม่รับแค่นี้ดิ รับเรื่อยๆ ตอนเนี้ยแดนชายผมต้องมีหกคนอย่างน้อยฝั่งละสาม เราต้องเต้นเต้นเป็นเต้นเป็นแมนหมดเลย แดนผมต้องเต้นแมนหมด เด้งก็ต้องเด้งเป็นแมนเด้าเด้าเป็นแมน คัดอย่างดี ไฟคัดแบบแม่นๆมาจากเบิร์เลยนะไม่ต้องห่วง ไฟคัดเองก็มือไฟ สองตาคัดเองเลยแดนเซอร์ แผนงานข่อยตัวนี้หลายแห้งแต่ว่าเบาไปได้ ต้องเฮ็ดเลย ตอนนี้มันเป็น ตอนนี้เด็กๆโตเกียวนะ ทำงานดีให้ความร่วมมือดี แต่ยังขาดเรื่อง ยังขาดเรื่อง การตื่นนอน เวลา อืม ขาดเรื่องการตรงต่อเวลา เด็กๆอ่ะ ยังขาดตรงนี้อยู่ คนหนึ่งตื่นคนหนึ่งไม่ตื่นคนหนึ่งเรียกกันคนหนึ่งรอกัน ถามว่าเหนื่อยไหมไม่เหนื่อย เพราะเราเราเรารู้หมดทุกอย่างเราเราคุมเกมทุกอย่าง สิบสองเนี่ย คอนเสิร์ตผมก็ลื้อหมดเลย สคริปต์คอนเสิร์ตผมลื้อออกหมดเลย ชอบคุณฟินแลนด์กินข้าวไม่กิ๊กเป็นตัวของตัวเองดีผมเป็นตัวของตัวเองดีบางคนก็บอกว่า บางคนบอกว่า กินข้าวเสียงดังมาจ้องมาแจ็ค เอ้า กินข้าวมันก็ต้องเป็นเสียงดังปะล่ะ ถ้าเสียงค่อยเขาจะเรียกกินข้าวไหม ผมก็ไม่ใช่นางงามหรืออะไรที่จะมานั่งแบบกินข้าวเรียบร้อยผมก็ต้องกินตามสเต็ปผมกินข้าวอย่างไรให้ตัวเองอร่อย นั่นแหละคือโจทย์ พี่เบน กินอาหารไม่แสบไหม ไม่ได้กินมันไม่แสบเลย ทานข้าวทานให้มันอร่อย ทานข้าวเลยฮะอะไรเนี่ยเหมือนเราดื่มพีเกนเนี่ยเราดื่มเราก็ดื่มดื่มจริงเลยเรากินจริงเลยเราบอกเขาเลยว่าเรากิน ผมทานจริงครับตัว แช่เย็นเนี่ยแช่น้ำแข็งนี่ยั่วๆนี่ แช่น้ำแข็งเนี่ย บุกไปเราขวดนึง ผมกินอย่างน้อยมันหนึ่งสองสามขวด เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยแช่เย็นเนี่ยเห็นไหมนี่ เวลาเราไปไหนเราก็พก เพราะว่ามันเพราะว่าเพื่อนมีอันสัญลักษณ์อัน เห็นปะ เห็นปะ มีสัญลักษณ์โภชนาการเพื่อทางเลือกเพื่อสุขภาพ เป็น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 สัญลักษณ์ที่แสดงว่าอาหารเนี้ยได้ผ่านเกณฑ์มาตรฐานได้ได้ผ่านเกณฑ์ การพิจารณาแล้วว่าปริมาณน้ำตาลไขมันเนี่ยโซเดียมเหมาะสมการลดหวานลดมันลดเค็มเนี่ยเป็นปัจจัยเสี่ยง พี่เห็นบ่ ก่อไม่ก่อให้เกิดโรคเรื้อรังคือกินได้เลยเพื่อนมีอัน Healthy Choice มีเครื่องหมาย Healthy Choice ด้วยอันเนี้ย มีเครื่องหมาย Healthy Choice ด้วย นึกถึงโปรไบโอติกต้องนึกถึงบีทาเก้นนะครับพี่น้องฝากด้วย สิได้ยุสิได้ยุทำบีทาเก้นเงี้ยวๆน้องติดโทรศัพท์เลยไม่ ก็คือไอ เอฟ ซี นี่แหละดันช่วยกันพี่น้องไอ เอฟ ซี นี่แหละ ปล่อยช่วยกัน ให้ปล่อยช่วยกันพี่น้อง
อยู่ค่ายผม
ฮะ ให้ปล่อยช่วยกันเพราะว่า ตอนนี้เด้อใครบอกผู้ใดบอกยากคอยคอยคอยสิบอกคอยสิบอกจำสีใส่หลายคอยคอยคอยสีแบบว่า ผู้ใดผู้ใดเอาคอยเฮ็ด ผู้ใดมีเห็นโอกาสคือตอนนี้โตเกียวมิวสิกเนี่ยถือว่าเป็นค่ายเพลงที่อยู่ในภาคอีสานที่เป็นค่ายเพลงที่ก่อร่างสร้างตัวมันได้หนึ่งเดือนเนี่ยแล้วฐาน เอฟ ซี เยอะมาก ยอมรับว่าฐาน เอฟ ซี ก็มาจากใครมาจากผมนี่แหละ กับผมผมปูทาง ไม่ว่าค่อยจะอยู่ที่ไหนค่อยปูทางไว้ให้หมด ใครที่มาอยู่ใกล้ค่อยที่มาเป็นคนที่ อยู่ในสังกัดค่อยนี่สบายมาก เพราะปูทางมาให้เบิดเพราะได้เห็นอย่างไม่ได้ทำอะไรเลย ปูทางไว้ให้หมด อืมปูทางไว้ให้หมดเพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าเราคนไหนที่ พลาดโอกาสตัวเองก็ช่วยเหลือไม่ได้ อืม ค่ายอื่นมีแต่เขาจะดองใครใครเขานี่มีแต่ดันเพจดันยังคนที่ตามขึ้นตลอด คนตามขึ้นตลอดนะครับ
อยู่ก็ได้สอบเนื้อครับกินหลาย
ได้ปกติมันบอส มันถ่ายปกติเมียไม่ได้ถ่ายแบบซองเสียเมียหนู
ๆอืม
เห็นแผ่นป้ายก้อยชาลินีมา อี พี เจ็ดแล้วมามาครับมา
มันนี่คือเป็นชิ้นนี้นี่คนจีนคนต่างประเทศเนาะ คนไหน
นักศึกษาจะเปลี่ยนไง
อ๋อ ถึงหน่อยถึงหน่อยงานครับ
ยังก่อน
ถึงหน่อยงานครับ
ผมน่ะชัดเจนแล้วผมก็ตัวผมด้วย
Prêt pour le lancement?